ที่พระนครศรีอยุธยาค่ะคุณผู้ชมตอนนี้คนริมคลองบางหลวงอำเภอบางบาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเจอน้ำท่วมหนักนานนับเดือนหลายคนขนย้ายสิ่งของไปอยู่ที่อื่นนะคะ รวมถึง คุณลุงคนนี้ด้วยค่ะนอกจากข้าวของเครื่องใช้แล้วเนี่ยตอนนี้ย้ายต้นกัญชงกัญชาที่ปลูกเอาไว้ใช้ทางการแพทย์ซึ่งเป็นการปลูกหลังได้รับอนุญาตปลูกกัญชงกัญชาอย่างถูกกฎหมายนะคะย้ายมาที่ตำบลบ้านเกาะอำเภอพระนครศรีอยุธยาจากจุดนี้ระยะทางห่างกัน ยี่สิบ กว่ากิโลเมตรค่ะ ซึ่งการขนย้ายต้นกัญชาก็ไม่ง่ายนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าจุดนี้เป็นจุดที่จะต้องพายเรือเข้าไปล้อมขุดแล้วก็ขนย้ายออกมาลองชมภาพในพื้นที่หน่อยค่ะ
ที่นี่ก็คือเป็นโคกหนองนาโมเดลนะครับของอำเภอพระนครศรีอยุธยานะครับ ซึ่ง คุณลุงนพดลนะครับ ได้ย้ายนะครับต้นกัญชา ที่ถูกน้ำท่วมนะครับที่อำเภอบางบาลนะครับ ก็ใช้เวลาหนึ่งสัปดาห์กว่านะครับ เพื่อเอามาฟื้นฟูนะครับ แล้วก็เพื่อพัฒนานะครับที่นี่ให้ให้เป็นแหล่งเรียนรู้นะครับ เรื่องของการใช้กัญชาทางการแพทย์ และก็ชีวิตประจำวันครับ
ก็ตอนนี้มันอุทกภัยท่วม เรื่องสวนไร่นาบ้านเรือนประชาชน มามาเป็นเดือนแล้วระลอกที่สอง ก็มันไม่พ้นหรอกก็ยังดีโชคดีว่าได้ประสานงานกับที่นี่ เราเอามาเป็นแหล่งเรียนรู้ผสมกัน
แล้วกัญชาที่ขุดหนีน้ำมาได้นี่จำนวนกี่ต้นครับ
น่าจะสัก ยี่สิบสามสิบต้นต้นน้อยๆน้อยๆด้วย
จุดที่เข้าไปขุดพายเรือเข้าไปล้อมขุดเป็นจุดที่ถือว่าเป็นโคกนะคะฝ่าน้ำเนี่ยเห็นบอกว่าสูงกว่าสองเมตรเพื่อไปย้ายต้นกัญชงกัญชาปลูกไว้ประมาณร้อยต้นแต่ว่าต้นเล็กต้นน้อยตายหมดเลยค่ะคุณผู้ชมเอาออกมาได้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ต้นแม้จะเป็นโอกาสทางการแพทย์อยู่แล้วนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าจุดนี้ได้รับการอนุญาตอย่างถูกต้องใช้ทางการแพทย์แต่ก็มาเจอวิกฤตสถานการณ์น้ำท่วม